ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับอยู่กับอู่เอ็ม ส.เจริญการช่างโรงงานผลิตคราดติดรถไถ สวัสดีวันที่ 2 สิงหาคม 2568 ครับวันนี้ก็มีจัดส่งนะครับ รถเดือนกรกฎาคมนะครับรถเดือนกรกฎาคมก็คือเสร็จช้าหน่อยนะครับ2วันนะครับก็วันนี้วันที่ 2 สิงหาแล้วนะครับ ล็อตนี้ก็จะเป็นล็อต สิ้นเดือนนะครับกรกฎาคมนะครับที่ผมทยอยจัดส่งให้กับลูกค้าตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับจนมาถึงล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับแต่ยังไม่หมดงานนะครับแต่ยังไม่หมด ที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาก็จะผลิตเพิ่มให้เดือนสิงหาคมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับเมื่อวานกับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าเมื่อวานลูกค้าอยู่ศรีสะเกษอำเภอวังหินนะครับ สั่งเป็นแพ็คคู่ติดโรตารี่แล้วก็ติดผาน L40 นะครับขอบคุณมากนะครับรับเข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็เมื่อเช้าวันนี้นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อีกหนึ่งท่านนะครับติดผานพวนรถไถคูโบต้า L36 นะครับก็รับเข้ามาเพิ่มเดือนสิงหาคมนะครับเมื่อวานกับวันนี้ก็รับเพิ่มนะครับรับเพิ่มทุกวันนะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับสำหรับล็อตนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าจะส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับแล้วก็มีคาดติดรถไถรุ่นไหนบ้างนะครับนี่เดือนสิงหาคมนี่กำลังขึ้นให้แล้วครับเดือนสิงหาคมก็เตรียมขาเตรียมคานนะครับตัวนี้ติดผานนะก็จะขึ้นต่อให้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะส่งไปที่จังหวัดไหนบ้างนะครับท่านแรกนะครับทั้งหมดเป็นขนส่งไปรษณีย์ทั้งหมดเลยนะครับท่านแรกเป็นคุณประวิทย์นะครับประวิทย์อยู่ที่ ตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับก็สุโขทัยบ้านด่านลานหอยตอนนี้ลูกค้าสั่งซื้อไปเยอะมากนะครับ การใช้งานค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับลูกค้าก็กลับมาสั่งเพิ่มอีกขอบคุณมากนะครับสินค้านี่ที่เห็นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นตัวปรับปรุงใหม่นะครับไม่มีที่จะต้องปรับปรุงอะไรแล้วนะครับติดผานติดโรตารี่นะครับตัวนี้คุณประวิทย์เนี่ยเป็นติดผานพวนรถไถคูโบต้า L4708 นะครับ ส่งที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับตัวนี้นะครับนี่ผาน L47 DH 246F จะเป็นเหมือนคูโบต้า L50 เลยนะครับผานจะไซส์เดียวกันนะครับยกเว้นเป็นผาน 5 หรือผาน 6 ก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นผาน 5 ก้อนไถก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกถ้าเป็นผาน 6 ก้อนไถก็จะละเอียดขึ้นนะครับก็ติดได้ทั้งผาน 5 ผาน 6 เลยนะครับตัวนี้นะครับราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับจังหวัดสุโขทัยจะบวกเพิ่มจากโซนอีสาน500 บาทนะครับตัวนี้จะอยู่ที่8ใบเทา1ใบม่วงนะครับสำหรับจังหวัดสุโขทัยนะครับส่วนท่านต่อมาก็จะเป็น คุณ อดิศรนะครับอยู่ที่ บ้าน ป่าโป่งนะครับอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับคาดนะครับ โครงผานเป็นโครงเหลี่ยมนะครับเป็นของคูโบต้าโครงเหลี่ยม คล้ายๆเหมือนไคเฮงหลีครับขาจะยาวครับเหล็กที่ใช้ด้านล่างก็จะเป็นเหล็กรางขนาด4นิ้วมีซับล่างซับบนให้นะครับไม่ต้องห่วงตัวนี้อุปกรณ์พร้อมติดตั้งเลยไปถึงติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ส่งที่แม่ฮ่องสอนนะครับตัวนี้รุ่นใหญ่ M8540 นะครับราคารวมส่งตามระยะทางด้วยนะครับตัวนี้จะอยู่ที่10ใบเทานะครับระยะทางการจัดส่งก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับถ้าเป็นโซนอีสานผมก็จะยึดตายตัวให้เลยนะครับราคาก็จะ เท่ากันเกือบทั้งหมดถ้าเป็นโซนอีสานเพราะว่าค่าส่งไม่ได้มีบวกเพิ่มค่าขนส่งระยะทางไกลค่าขนส่งขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับก็ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับตัวนี้ M8540 นะครับส่งที่แม่ฮ่องสอนนะครับท่านที่2แล้วนะครับส่วนท่านที่3ก็จะเป็นคุณพิษณุนะครับอยู่ที่ตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่เจ้าตัวนี้จะเป็นติดโรตารี่ L5018 รหัสโรตารี่ RX183F นะครับติดโรตารี่โครงสร้างจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีตัวแขนกลางมีตัวเพจนะครับแล้วก็มีตัวปีกนะครับนี่ซึ่งจะแตกต่างกับตัวติดผานนะครับติดโรตารี่เนี่ยตัวนี้ก็ตรงรุ่นให้เลยนะครับ RX 183F ไปถึงติดตั้งได้เลยราคารวมส่งจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ L50 อยู่ที่8ใบเทา1ใบม่วงนะครับนี่ ครับท่านที่3แล้วนะท่านที่4นะครับท่านที่4ท่านที่4ก็เป็นคุณวิวัฒน์นะครับอยู่ที่ตำบลนาเหนือนะครับ อำเภออ่าวลึกนะครับจังหวัด กระบี่นะครับ ตัวนี้ก็ติดผานรถไถ L5018 โครงผานเป็นของ CMT นะครับ รหัสผานตัวนี้จะเป็นใบ24นิ้ว6ใบนะครับจะ การวางขาระดับไซส์ของคาดจะเท่ากับตัว L50 ของคูโบต้าคานจะเท่ากันเลยนะครับขาก็เท่ากันนะครับแตกต่างกันตรงไหนนี่ความกว้างความแคบของขาครับเพื่อเราจะไปหลบขาเขี่ยดินครับตัวผาน CMT เนี่ย การวางตัวขาแซะดินออกจากหน้าผานจะไม่เหมือนกับคูโบต้านะครับแล้วก็ด้านล่างของเขาจะไม่มีสันด้วยนะครับตัวนี้ก็จะจัดให้ตรงรุ่นเลยนะครับผาน CMT L50 นะครับราคารวมส่งจังหวัดกระบี่อยู่ที่8ใบเทา1ใบม่วงเหมือนกันครับนี่ครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นคราดติดโรตารี่ตัวนี้ลูกค้าสั่งจองแล้วนะแต่ว่าเราก็รอ แพ็คสินค้าให้นะครับแถวชายแดนนะครับชายแดนนะครับฝั่งที่เกิดการปะทะกันนะครับก็ยังส่งไม่ได้นะครับนี่ ท่านหนึ่งตัวนี้ก็แพ็คแล้วนะครับ L40 ก็ส่งยังไม่ได้นะครับส่วนตัวนี้ประกอบเมื่อวานนะครับ L50 นะครับรอโทรประสานกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่4แล้วนะส่วนท่านที่5ท่านที่5เป็นคุณสุขิต สุชิตนะครับเป็นคุณสุชิตขออภัยนะครับอยู่ที่ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตัวนี้ก็ติดกับผานพวนรถไถคูโบต้า L3608 ผาน DH225E Pro นะครับตัวนี้ไปถึงติดตั้งได้เลยราคารวมส่งอยู่ที่8ใบเทานะครับสำหรับ L36 L36 L40 L34 ติดด้วยกันได้เลยนะครับใช้เป็นคาดไซส์นี้เลยนะครับวันนี้ก็จะส่งไปก่อน5ท่านนะครับ5ท่านนะครับส่วนตัวนี้นี่ตัวนี้ New Holland นะ New Holland 90 แรงนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สั่งผลิตนะครับลูกค้าว่าจะมารับเองนะครับ ก็ตามที่โทรสอบถามลูกค้าเมื่อวานนะครับลูกค้าก็ยังไม่สะดวกมารับก็เลยโอนเงินทั้งหมดนะครับชำระเงินทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่ New Holland 50 แรงเอ้ย90 แรงนะครับผาน CMT 7 ใบ 26 นิ้ว 7 ใบอยากได้เป็นสีดำนี่ครับจัดให้นี่ให้ดูตัวงานครับ นี่ครับ นี่งานเชื่อม CO2 ด้านล่างเหล็กรางขนาด 4 นิ้วนะครับรุ่นใหญ่เหล็กราง 4 นิ้ว ส่วนรุ่น 22 24 ใบ 22 ใบ 24 เหล็กรางขนาด 3 นิ้วแต่เราก็ซับให้เหมือนกันครับเห็นไหมครับด้านล่างซับให้เหมือนกันครับตัวนี้ใบ 26 นี่ซับแบบนี้ความหนาเท่ากันนะครับ12 มิลครับความหนาของขาอยู่ 12 มิลนะครับแต่ตัวใหญ่เราก็จะซับตรงนี้ให้นี่ครับนี่เพื่อความแข็งแรงนะครับเพราะว่ารถรุ่นใหญ่นะ รับแรงกระแทกแรงโหลดเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับเราก็เลยเสริมมาให้แบบนี้นะครับแต่รุ่นเล็กเราไม่ได้เสริมนะเพราะว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักไปอีกนะครับตัวนี้น้ำหนักเขาจะไม่เกินนะครับแต่ถ้า ตัวเล็กรถเล็กเราไปทำน้ำหนักให้มันเยอะมันก็จะโหลดหนักรถไปอีกนะครับตัวนี้ก็คำนวณให้ตามตัวรถตามไซส์รถลูกค้าไม่ต้องห่วงว่ามันจะหนักรถไหมนะครับแต่โครงสร้างของตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้เลยนี่ให้ดูบูธครับงานที่ตัวนี้เป็นงานตัดเลเซอร์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะขึ้นให้อีกค่อนข้างเยอะหลายท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปส่ง คาดติด ผานให้กับลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนะครับเป็นลูกค้าใหม่นะครับยังไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะช่างเอ็มเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ เคยไปส่งงานให้กับลูกค้าไหมเคยไปทดลองหน้างานไหมหรือว่า วางขายแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นคลิปผมเนาะก็ฝากพี่น้องนะครับที่เข้ามาดูคลิปครั้งแรกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าลูกค้ากดติดตามปุ๊บเนี่ย คลิปวิดีโอที่ผมไปทดลองนะครับไปใช้งานจริงหน้างานจริงลงไปหาลูกค้าลงไปดูแลลูกค้ามันจะขึ้นมาให้พี่น้องได้เห็นกันเลยนะครับคราวนี้ก็จะได้เห็นกันแล้วว่า เวลาเราผลิตเราก็ลงไปดูหน้างานจริงนะครับไปดูการใช้งานจริงว่าที่เราผลิตมาเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเราไม่ได้มโนขายอย่างเดียวนะครับที่ผมก็คืออย่างที่เห็นครับตอนนี้ไม่มีสต็อกนะสินค้าไม่มีสต็อกที่ผมกำลังจะขึ้นเนี่ยก็คือ ลูกค้าเขาไว้วางใจนะครับเขาก็สั่งมาไว้ก่อนเลยนะครับเขาสั่งมาไว้ก่อนเขาเห็นคลิปวิดีโอเขาเห็นการใช้งานจริงหน้างานจริงเขาก็มั่นใจนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจอู่ช่างเอ็มอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับ